สมุนไพรป่ามีรสชาติหวานปัจจุบันหากินได้ยากมาก มีใครรู้จักบ้างครับ วันนี้แม็กชวนแม่นะครับเข้าป่าลึกไปหาสมุนไพรครับ ลูกของเขาเนี่ยคล้ายกับมะเฟืองเลยครับ แต่จะมี 2 ลูกก้นชนกัน มันคือลูกอะไรครับ มีใครรู้จักบ้างชะเอมเถานะครับเป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนรู้จักน้อยมากๆครับ ทางภาคเหนือเนี่ยจะเรียกว่าอ้อยสามส่วนครับ ส่วนทางภาคอีสานจะเรียกหมากก้นติด เนื่องจากลูกเขามีก้นติดกันนั่นเองชะเอมเถานะครับจะมีถิ่นกำเนิดทางจีนตอนใต้ อินเดีย พม่า ลาว ไทย เวียดนาม และอินโดนีเซียครับ ในรากของชะเอมนะครับจะมีแป้งและความหวานมากครับ รากเขานะครับจะมีรสชุ่มคอครับ ใช้รักษาวัณโรคและแก้ไอครับ แก้ปวดท้องบำรุงปอดครับ นอกจากนี้ยังใช้รากผสมตัวยาอื่น เพื่อกลบรสยาหรือแต่งตัวยาให้หวานขึ้นด้วยครับ ผลมีรสชาติหวานนะครับ ใช้เป็นยาบำรุงกำลังแก้อาการคอแห้งและทำให้ชุ่มคอครับ โดยส่วนมากนะครับจะนำผลอ่อนหรือฝักอ่อนนะครับไปลวกจิ้มน้ำพริกทานครับ นะครับ กินง่ายสามารถต้มแล้วแบบว่าเอาไว้กินระหว่างวันได้นะครับ แก้ปวดเมื่อย